สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้านาย family นะครับ จะรอดไหมวันนี้จะรอดไหมครับ วันนี้ดูก้อนเมฆครับ มืดคลึ้มมาแล้วนะครับผมวันนี้ เมฆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เมฆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้จะโดนถล่มหรือเปล่านะครับ ผมมาแล้วนะครับ นักแสดงของเรานะครับ เชือกแรกมาก่อนแล้วนะครับ น้องน้ำเพชรนะครับ ผมมาแล้วเชือกแรกเลยครับ ผมเป็นเชือกแรกที่ได้มาพักกีฬาแสดงนะฮะด้านหลังฉากแสดงของเรานะครับ ผมตามมาด้วยนะครับ <laughs> นู่นกำลังอาบน้ำเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เละเทะหมดเลยนะครับ เด็กหญิงบอพลอย แล้วก็พี่อ้วนของเรานะครับ น้องทองคำนะครับโอ้พรุ่งนี้มีโปรแกรมหว่านข้าวด้วยนะครับพรุ่งนี้น้านายมีโปรแกรมหว่านข้าวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหว่านได้หรือเปล่านะครับ ดูจากก้อนเมฆแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ไม่บ่ายก็น่าจะเป็นช่วงค่ำนะครับ ผมก้อนเมฆลอยมาก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ถ้าคือมันครึ้มลงมาเนี่ยแน่น่าจะเต็มนานะครับ น้ำนะครับ ผมวัดกันดูนะครับ วันนี้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าตกยังไงพรุ่งนี้คงหว่านไม่ได้แน่นอนข้าวนะครับอ้าวก็แล้วแต่ธรรมชาตินะครับ ผมนี่บอพลอยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีในการอาบน้ำนะครับ ผม เป็นเชือกที่สองครับมาแล้วนะครับ เชือกที่สองนะครับ เชือกที่สองรองจากคุณพี่น้ำเพชรนะครับมาน้องบอพลอยนะครับ โชว์แรกนะฮะโชว์รอบเช้านะครับ นู่นพ่อไปอยู่นู่นแล้วนู่นไม่มีอะไรหรอกไปเฮ้ยจับนมเลย <laughs> อันนี้ต้องอยู่กับเฮียหมูฮะถึงจะถูกกัน อ่า พี่ทองของเรานะฮะพี่คำของเราก็อาบน้ำนะฮะตอนนี้ถึงอากาศจะแบบนี้นะฮะแต่ร้อนอบอ้าวนะครับ อากาศจะไม่มีแดดนะครับ แต่ตอนนี้ร้อนอบอ้าวนะครับ คือร้อนอบอ้าวนะฮะร้อนอ้าวนะฮะเหงื่อไหลแล้วตอนนี้ ดูฮะก้อนเมฆครับ ดู background ก้อนเมฆด้านหลังน้องทองคำนะครับ ก้อนโอ้โหนี่ถ้าก้อนเป็นก้อนหล่นลงมาเนี่ย ไม่เหลือแน่นอนนะท่วมคักท่วมแน่แล้วพี่น้องเดี๋ยวดูพี่ทองคำเราอาบน้ำนะอืมควันใหม่ก็อยู่บนฮะอาบสบายๆนะครับผมเห็นแล้วก็อยากจะลงอ่างอ่ะลงอาบน้ำเหมือนกันนะฮะร้อนนะครับ ร้อนมากๆเลยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อากาศร้อนร้อนอบอ้าวนะครับ ร้อนอ้าวนะครับ อ่าดูฝั่งด้านซ้ายมือครับซ้ายมือก็มาแล้วนะครับสองพี่น้องนะครับ ไอแสนคำกับวิลาคำแพงนะครับมาแล้วนะครับมาพร้อมกับ อาหารคาปากอยู่ครับตัวนี้ หญ้าเขียวหญ้าหวานนะฮะ หยิบมาด้วยหยิบมาด้วย เดี๋ยวมาอาบน้ำตรงนี้แล้วครับผม ตามคิวตามคิวอ๋อคิวตรงนี้ไม่มีไม่มีอาบ โอ้เสียงครับมาแล้ว เสียงคำรามมาแล้วครับผมเสียงฟ้าร้องมาแล้ว โอ้ ดูก้อนนี้ครับ ดูก้อนนี้ครับท่านผู้ชมครับดูก้อนนี้ นี่ก้อนนี้ ก้อนนี้ เนี่ย วัดใจนะทีระทึกเลยครับผม ระทึกระทึกเลยครับวันนี้จะหนักหรือจะเบา อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นฝนที่สองนะถ้าฝนตกนะวันนี้นะก็เป็นครั้งที่สองนะที่ตก ครั้งที่สามสิครับเออ ครั้งแรกนายก็ลงที่ครั้งที่สองในช่วงงานประจำปีบนหน้าช้างลมแรงด้วยก็ตกนิดเดียวครับตกแป๊บเดียวไม่ถึง ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับก็หายไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปนะครับจนถึงวันนี้นะครับผมนี่วันนี้เลยวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่สิบสองนะสิบสองสิบเอ็ดหรือเปล่าเออ สิบเอ็ดเออวันเนี้ยวันที่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ลืมวันที่ซะงั้นโอ้ อืม อาบน้ำโอ้ น้องมีนาไปละ ตามมาด้วยวันนี้มาด้วยครับผมอู้ พี่ดาวพี่ดาวของเราก็มาด้วยครับดาวมาด้วยวันนี้ วันนี้ดาวมาด้วยครับวันนี้วันนี้ดาวมาด้วย วันนี้ดาวมาด้วยครับดู background ครับนี่ช้างเดินแล้วก็ background ก็เป็น หอชมว่าหอชมช้างนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนี่แหละพี่น้อง ดูครับก้อนเมฆนะครับโอ้ background งามขนาดเลยครับ ตอนนี้พิธีกรการแสดงก็เริ่ม เรียกนักท่องเที่ยวนะครับไปนั่งที่อัฒจันทร์นะครับไปนั่งช้างมานั่งดูช้างแสดงนะครับผม พี่ดาวมงคลมาแล้วครับบอกฮัลโหลดาวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับจุงกะจุงกะ วันนี้มาลงสนามใช่ไหมครับ วันนี้เรามาลงสนามครับวันนี้ดาวมาลงสนามด้วยครับวันนี้วันนี้ดาวโชว์ครับวันนี้ดาวโชว์ เออหลังจาก ไม่รู้นะหลังจากที่ห่างหายไป หลายหลายวันมากเลย เป็นเดือนแล้วมั้งนี่ เป็นเดือน นานๆได้มาทีนานๆได้มาที นานๆได้มาทีให้มาคุ้นเคยสนามนะ แต่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับว่าดาวก็เป็นช้างที่เป็นช้างแสดงอยู่แล้วเป็นช้างที่อยู่ใน อยู่กับผู้คนมากมายอยู่แล้วนะฮะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะก็แสดงได้ดีด้วยแสดงได้เก่งด้วยนะฮะแต่น้องไม่ได้เป็น ทีมงานการแสดงกันนั่นเองนะครับว่าจับฉลากนะฮะคือจับฉลากแล้ว ตกรอบไปนะครับ นะฮะผิดที่จับฉลากไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ ถ้าจับฉลากได้ก็อยู่ในทีมการแสดงนะครับเดี๋ยวรอสิ้นปีก็ประมาณก็ รับสมัครเพิ่มอีกนะครับถ้าช้างนักแสดงของเราขาดก็จะสมัครเพิ่มนะครับถ้าไม่ขาดก็คงไม่ได้สมัครเพิ่มนะ ต้องให้ช้างแสดงเราขาดก่อนนะครับคือไม่ครบจำนวนก่อนนะถึงจะสอบเข้าใหม่ได้ ไลมอนมาแล้วครับผมไลมอน มาพร้อมกับ น้ำหวานนะฮะนี่กินน้ำหวานนะฮะ น้ำตาลสดนะฮะกินน้ำตาลสดทุกวันบำรุงร่างกาย อีหลาคำแพง นะครับอีหลาคำแพงนะครับ อีหลาคำแพงอาบเสร็จก่อนพี่ ให้อีหลาอาบก่อนพี่อาบเสร็จก่อนให้ให้เสร็จก่อนพี่ อีหลาเป็นช้างคิวแรกครับที่ลงสนามนะ เป็นเชือกแรกเลยที่เดินนำหน้า อ่าครับตอนนี้นักแสดงของเราก็มา เตรียมความพร้อมนะครับที่จะนะลงสู่ นะฮะสายตาประชาชน นะฮะลงสู่สนามโชว์ความ น่ารักน่ารักครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดยังบ่ทันมาเบิ่งสร้างโชว์สร้างแสดงนะครับที่ศูนย์โคตรก็มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องมีเวลา มาให้กำลังใจครับกับ สร้างแสดงเฮานะครับเออผู้ใดบ่เคยเห็น ผู้ใดบ่เคยพ้อนะครับเห็นแต่นำคลิปเนาะเห็นแต่นำ อ่าไลฟ์สดนะครับบ่เคยเห็น ของจริงจักเทื่อนะครับอ่ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่น้านายก็จะเก็บบรรยากาศนะครับ อ่าในช่วงก่อนการแสดงนะครับอ่าอาบนงอาบน้ำของนักแสดงแล้วเนี่ย นะครับ ก่อนที่ช้างจะลงสนามนะครับช่วงช้างอาบน้ำช้างรอลง สนามนะครับเก็บบรรยากาศเอาวันนี้ทองแท่งมาด้วยครับวันนี้ทองแท่งมานะครับวันนี้มาทั้งพี่แล้วก็น้องเลยครับ ทองคำทองแท่งมานะครับวันนี้ เมื่อวานมาแต่ทองคำทองแท่งลาพักผ่อนนะครับหนึ่งวันนะครับผม วันนี้มีนักท่องเที่ยวจะเป็นนักศึกษานะครับมา ร้อยเกือบสองร้อยคนนะครับผม เราไม่ได้ไปเก็บ ภาพด้านในนะครับตอนนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่นะครับของโครงการลูกของช้างเรากำลังกล่าวต้อนรับนะครับกำลังกล่าวต้อนรับเพื่อนแหละเนาะเดี๋ยวมาเบิ้ง มาเยี่ยมมายามนะครับ บอกภาษาอีสานไปนำครับพี่น้อง แต่ว่าภาษาซวย ก็คงจะฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับคงสิฟังบอก ภาษาไทยปนภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็เก็บบรรยากาศนะครับคลิปชมแบบเพลินๆนะครับก่อนการแสดงของช้างจะเริ่มนะครับ อ่ะไปเบิ้ง ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้งไอ้อิหยังนะ ไปเบิ้งพืชผักสวนครัวของเราก่อนว่าจังไดครับพี่เบิ้งพืชผักสวนครัว ตัดหมดแล้วตา ตัดให้มันเกิดใหม่เนาะ ตัดให้เกิดใหม่ อ่ะแล้วก็ ให้เกิดใหม่แล้วก็พรวนใหม่เนาะ
ใช่
พรวนใหม่พรวนใหม่อู้มะเขือ มื้อนี้นะสิป้าเอาไปเจียวน้ำพริก อืม นี่ครับ
เอาเอาลูกขนาดนี้เด้อ
เอาลูกน้อยๆเนาะ น้อยๆอันนี้อ่ะต้นอะหยังเห็นมันมีมันมีหน่วยบ่ นี่นะนี่นี่นี่ เอายอดมันไปเจียว เพื่อไว้ให้ขาหน่อยแหน่ค่ะสิเอาไปเจียวป่นมื้อนี้
เอาหวาน
เออเก็บให้ก็ได้ นี่ฮะ ก็เราเก็บจนคุ้มค่าหมดแล้วนะครับ เก็บเอาไปกินเอาไปผัดจนคุ้มค่าแล้วครับแล้วก็มันเริ่มแดงแล้วครับใบมันเริ่มเหี่ยวมันเริ่มแดงแล้วก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็ เดี๋ยวมีเวลาก็จะเอาตัวเก่าออกแล้วก็ปลูกใหม่นะครับอ๋อ ปลูกขายแต่ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้ว <laughs> เออนะครับ ผักของเราก็
เดี๋ยวไปเก็บต่อนะ
เก็บเก็บต่อ
ใส่กระเป๋าเสือ
เอามาใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ถุงเสือ นี่ไว้ไปเจียวโอเค ใส่ถุงเสือ มีสองหน่วยมา เออ วันนี้วัดใจกันเลยครับผมวันนี้จะตกหรือเปล่าครับผมวัดใจกัน วัดเลยวันนี้ ทางนี้แน่นอนครับลงไปแล้วลงเม็ดไปแล้วทางนี้ ดำๆเนี่ยทางนี้ขาวๆยังอยู่ อ่าวัดใจกันวันนี้ว่าจะตกหรือเปล่า <laughs> ระทึกระทึกเลยวันนี้ ลุ้นระทึกครับว่าฝนมันสิห่ำมาบ่ครับพี่น้องครับฝนมันสิตกมาบ่ เอ้ยเนาะ ตกก็ตกมาเถอะ บ่ได้ว่าดอก <laughs> ตกก็ตกเถอะนะฮะโปรแกรมแต่โปรแกรมพรุ่งนี้นายต้องไปหว่านข้าวอีกโอ้ สิได้หว่านบ่เนาะรถไถบ่สิลงได้บ่ซั่นน่ะ มันสิติดลมบ่ นะถ้าติดลมก็ อ่าว่าค่อยว่ากันไป นี่นะครับ คุยกัน อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้านายด้วยนะครับกดไลค์กันให้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์ ให้น้านายเนี่ยครับผม อยากได้ไลค์เยอะๆกดคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ทักทายนะครับกับน้านายได้นะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะคอมเมนต์เนาะ นะครับ อ่ะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจนี่ครับพี่น้องเด้อนะครับกดไลค์กดกดไลค์กด sub ให้นำผู้ใดยังบ่ทันกด sub ให้กับกด sub ให้แน่คลิปชมเพลินๆนะครับคลิปชมน่ารักน่ารักนะฮะชมเพลินๆของพี่น้องนักแสดงน้องช้างนักแสดงของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กำลังคุยกันอยู่
นี่ยังสี่เลยไปลบเลยไป มันมียาเนี่ย